สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็วันนี้เราจะมาอยู่ที่เซิร์ฟนอกเนาะ เซิร์ฟ global ชื่อ Bleach Immortal Soul นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง ตู้ที่เข้าต่อจากอิจิโกะขาวนะครับ ก็คือที่จะพูดถึงเนี่ย มันเป็น ตารางตู้ไทม์ไลน์ที่3เนาะมันจะมีไทม์ไลน์แรกคือของเซิร์ฟ1ถึง525เนาะ และต่อไปก็จะเป็นไทม์ไลน์ที่2เป็นไทม์ไลน์ของ เซิร์ฟ526ถึง741มั้ง น่าจะ41หรือ40นี่แหละเนาะ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ40ถึงไทม์ไลน์740นั่นแหละ และอันนี้มันเป็นไทม์ไลน์ใหม่ไทม์ไลน์ที่3ตารางตู้เนาะตารางตู้จากเวลา เซิร์ฟ741เนาะเริ่มเป็นต้นมาเนาะ741เริ่มเป็นต้นมาเซิร์ฟนะเลขเซิร์ฟนะข้างบนซ้ายเลขเซิร์ฟนั้นนะ ก็ ในไทม์ไลน์แรกเนาะ ไทม์ไลน์แรกมันจะเป็น ชุนซุยปูแล้วก็โทชิโร่ แล้วก็จะเป็นอุนคิโอล่าเนาะแล้วก็เป็นตู้อาวุธชุนซุย หรือตู้ชุนซุยก่อนอุนคิโอล่าร่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็จะตามด้วยอิจิโกะขาวใช่ไหม แต่ไทม์ไลน์ที่2ไทม์ไลน์ที่2มันก็จะเป็น ชุนซุยปู โทชิโร่บังไคแล้วก็อิจิโกะขาวเนาะ แต่ไทม์ไลน์ที่3เนี่ยที่เพิ่งเริ่มมาใหม่เนี่ย มันยังไปไม่ไกลไงมันเพิ่งถึงตู้ที่4เนาะก็ตู้1มันจะเป็นชุนซุยตู้2จะเป็นปู ตู้3จะเป็นอิจิโกะขาวเนาะนี่ส่วนตู้4ของมันนี่มาแล้วมาสักพักแล้วผมได้อัดเพิ่งได้อัด นี่ไงมันคือโทชิโร่บังไคเนาะ ซึ่งในตู้ที่4มันคือโทชิโร่บังไคมันสลับกันไปเรื่อยๆล่นลงมาเรื่อยเนาะแต่โทชิโร่ก็ยังมาไวอยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่อิจิโกะขาวมันขยับมาเลยจากตอนอยู่ตู้5ตู้6มันขยับจนมันตัวมันมาอยู่ตู้4แล้วตอนไอ้ตู้3แล้วตอนเนี้ย ในไทม์ไลน์ที่2มันอยู่ตู้4ไทม์ไลน์ที่3มันอยู่ตู้3แบบมาโอ้โหมาไวมากมันขยับมาเรื่อยๆเลยอิจิโกะขาว ก็ในตู้4ของมันก็คือนี่เนาะโทชิโร่บังไค ก็เป็นตัวที่น่าเล่นไหมก็เป็นตัวที่ดีนะครับถ้าเอาไป combo กับอิจิโกะขาวได้ก็ดีนะเป็นตัวทำสถานะเนาะ แล้วก็เราต้องมารอดูกันนะครับว่าเซิร์ฟไทยเนี่ย จะเอาตารางตู้ยังไงก็คือแบบ จะเอาตู้ไหนเข้ากันแน่จะเป็นไทม์ไลน์ที่1ที่อิจิโกะขาวอยู่มาตู้5ตู้6หรือจะเป็นไทม์ไลน์ที่2นะครับ ที่อิจิโกะอยู่ตู้4เนาะหรือจะเอาไทม์ไลน์นี้ไทม์ไลน์ที่3เนี่ยอิจิโกะจะอยู่ตู้3 แต่ถ้าเป็นไทม์ไลน์ที่1ตู้อาวุธอะของชุนซุยกับปู่จะแยกกันเนาะแต่ถ้าไทม์ไลน์ที่2อะ ปู่กับชุนซุยตู้อาวุธมันจะอยู่ตู้เดียวกันไง ก็ อยากให้ตู้อาวุธปู่กับชุนซุยมันอยู่ตู้เดียวกันดีกว่าเนาะจะได้แบบสุ่มหาอาวุธปู่แล้วก็ได้เศษชุนซุยด้วยสำหรับคนที่ข้ามชุนซุยเนาะ ก็วันนี้จะมาบอกแค่นี้นะครับว่า ไม่ใช่บอกว่าสิเป็นการอัปเดตเนาะ ในช่วงไทม์ไลน์ที่3ว่าตู้ที่4ของไทม์ไลน์ที่3คืออะไรไทม์ไลน์ที่3มันจะมี ชุนซุยปู่อิจิโกะขาวแล้วก็ตู้ที่4นี่ล่าสุดแล้วเนาะนี่คือล่าสุดที่มันเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็คือโทชิโร่บังไคเนาะในตู้ที่4ไทม์ไลน์มันก็จะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนมาก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาบอกกันเท่านี้เนาะ ก็เราไปรอดูกับเซิร์ฟไทยอีกทีเนาะว่าจะเป็นตู้อะไรตู้ที่3เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ